นักเตะผู้เคยมีความฝันเป็นศูนย์หน้าอันดับหนึ่งของโลก แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนผัน เมื่อเขาได้ถูกเลือกให้ไปเล่นกับสโมสรเลอัน สโมสรที่ดีที่สุดของโลก และจากการเดินทางในครั้งนี้ ก็ทำให้ตัวเขาได้พบว่าโลกใบนี้มันช่างกว้างใหญ่ และมีคนที่เก่งกาจกว่าเขามากมายเต็มไปหมด จนทำให้ตัวเขาล้มเลิกความคิดที่จะเป็นศูนย์หน้าเบอร์หนึ่งและกลายเป็นกองกลางเบอร์หนึ่งของโลกแทน นักเตะอัจฉริยะผู้เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์และความสามารถที่หาจับตัวได้ยากมากๆในญี่ปุ่น จนถูกขนานนามว่าเป็นสมบัติของประเทศชาติ และชื่อของชายคนนี้ก็คืออิโตชิ ซาเอะก็สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง Dice Destiny กับรายการการเดินทางของตัวละคร ซึ่งในวันนี้ครับผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับซาเอะพี่ชายของรินหนึ่งตัวละครหลักสำคัญที่จะมีบทบาทอย่างมากใน Blue Lock ซีซั่นที่สอง ภาค Blue Lock ปะทะทีมชาติญี่ปุ่นรุ่น ยู ยี่สิบ ครับ และแถมตัวนี้เนี่ยยังเป็นตัวละครสุดโปรดของผมจากในเรื่องของ Blue Lock อีกด้วยครับ ตั้งใจขายเต็มที่เลยนะสำหรับตัวนี้ ซึ่งก่อนไปรับชมคลิปกันก็ตามธรรมเนียมของช่องนะครับว่าในคลิปนี้มีการสปอยเนื้อหาในอนาคตถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่อยากถูกสปอยผมแนะนำให้กดปิดคลิปไปในตอนนี้ได้เลยครับแล้วเพื่อไม่ให้การเสียเวลามาครับเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับซาเอะให้มากขึ้นกว่านี้กันเลยดีกว่าเริ่มจากรูปร่างและเครื่องแต่งกายนะครับตัวซาเอะนั้นจะเป็นผู้ชายที่ทำหน้าตาเหมือนกับเบื่อโลกครับโดยดวงตาของเขาจะเป็นสีเขียวมีสีผมออกไปทางสีชมพูน้ำตาลทรงผมของซาเอะคล้ายๆกับตัวเม่นแคทตัวน้อยๆครับคือเซตแบบเท่ๆนะแล้วก็มีจะงอยตกมาที่ทางฝั่งซ้ายและฝั่งขวาส่วนเรื่องเครื่องแต่งกายของซาเอะเนี่ยชุดอย่างเป็นทางการอ่ะยังไม่มีชัดเจนมากนะครับแต่ชุดที่เราจะเห็นซาเอะใส่บ่อยมากที่สุดที่มีบทบาทเยอะๆเลยเนี่ยก็จะเป็นชุดของทีมชาติญี่ปุ่นครับซึ่งตัวเสื้อกับกางเกงอ่ะก็จะเป็นสีขาวนะครับแล้วก็มีคอปกที่เป็นสีชมพูตัดกับดำส่วนเบอร์ที่ตัวซาเอะได้เนี่ยก็จะเป็นเบอร์สิบส่วนรองเท้าที่ซาเอะใส่เนี่ยผมไม่รู้ว่าสีแบบนี้เรียกกันว่าอะไรนะครับแต่ปกติผมจะเรียกสีแบบนี้ว่าเขียวนีออนไม่ก็เหลืองนีออนอะไรประมาณนั้นครับทีนี้มาพูดถึงลักษณะนิสัยของตัวซาเอะกันบ้างดีกว่าครับตั้งแต่ยังเด็กแล้วนะครับตัวซาเอะเนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่เย็นชาหน่อยๆพูดตรงไปตรงมาเหมือนจะขวานผ่าซากไปสักนิดถ้าถามว่าตรงไปตรงมาขนาดไหนก็แบบที่ว่ามีนักข่าวมาสัมภาษณ์ซาเอะก็บอกว่าก็ตอบไปแล้วไงน่ารำคาญจังถามอยู่นั่นแหละผมจะไปกองหน้าเบอร์หนึ่งเว้ยอะไรประมาณนั้นนะครับคือมันไม่ใช่เด็กเกรียนนะมันเป็นแบบเด็กที่สุขุมดูมีนิสัยเป็นผู้ใหญ่มากกว่าอายุอะไรประมาณนั้นนะครับและจากคำบอกเล่าของรินพี่ชายของเขาเนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นคนที่เกลียดความพ่ายแพ้มากๆเลยนะครับแต่ถึงตัวซาเอะจะนิสัยแบบนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าตัวซาเอะนั้นมีด้านที่อ่อนโยนอยู่ก็คือเป็นพี่ชายที่ใจดีนั่นเองครับแต่ว่าก็ยังมีนิสัยเย่อหยิ่งแอบแซมๆมาบ้างนิดหน่อยนะแต่ทว่าหลังจากที่ตัวซาเอะได้ไปยังสเปนและเล่นให้กับทางสโมสรเรอันใช่ไหมครับพอกลับมาที่ญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนิสัยของซาเอะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังตีนเลยครับจากเป็นพี่ชายที่เคยอบอุ่นกลายเป็นพี่ชายที่ปากจัดชนิดที่ว่าถ้าสมมติลินแม่งเป็นซึมเศร้ากูว่ามีฮาราคิรีตัวเองแน่ๆครับก็คือด่าลินยับเลยนะเว้ย คือเมื่อก่อนอ่ะซาเอะไม่เคยด่ารินเลยนะด่าแต่เพื่อนคนอื่นๆใช่ป่ะแต่ทุกวันนี้ตัวรินเองก็ยังโดนด่าด้วยนะครับแถมยังมีนิสัยที่ดูขี้เหยียดมากยิ่งขึ้นด้วยแต่ตรงนี้เข้าใจได้ว่าตัวซาเอะมันเก่งขึ้นแล้วจริงๆอ่ะคนเก่งมันก็สามารถพูดแบบนั้นได้ถ้าสมมติมึงอยากให้กูเลิกเหยียดมึงมึงก็เก่งกว่ากูสิอะไรประมาณนั้นนี่คือมุมมองของตัวซาเอะโดยคร่าวๆนะครับแต่ถ้าถามผมนะว่านิสัยของซาเอะดูเปลี่ยนแปลงไปมากไหมมันก็ยังดูเปลี่ยนแปลงไปบ้างแต่มันก็ยังมีบางอย่างที่ดูเหมือนเดิมครับนั่นคือตัวซาเอะเนี่ยชอบทำหน้าตบมุกแต่ว่าเราจะไม่เห็นหน้านี้ในเวอร์ชันอนิเมะนะแต่ถ้าเป็นในเวอร์ชันมังงะซาเอะทำหน้าตาตบมุกแบบนี้มาตั้งแต่เด็กแล้วนะจนกระทั่งถึงตอนโตก็ยังทำอยู่นะครับผมคิดว่ามันเป็นเสน่ห์ของตัวซาเอะมากๆเลยนะแล้วก็ตรงนี้ไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับก็คือซาเอะเคยเป็นตัวละครที่มีดีไซน์แบบทุเรศทุรังสังคังกินซอกดากมาก่อนนะครับถ้าถามว่าทุเรศขนาดไหนอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นภาพในช่วงแรกๆที่ซาเอะปรากฏตัวมาในฉบับรวมเล่มที่หนึ่งให้และเปรียบเทียบกับปัจจุบันเห็นป่ะว่ามันแตกต่างกันจริงๆนะครับก็คือเหมือนตัวอาจารย์อะทำการพัฒนาลายเส้นของตัวเองจนเป็นแบบซาเอะในปัจจุบันนี้เลยนะครับก็คือมันดูเท่กว่าเดิมเยอะมากจริงหน้าตาของซาเอะเมื่อก่อนนะถ้าให้ผมนิยามแม่งเหมือนแบบพวกตัวร้ายอะโงเห้งแบบตัวโกงที่มีอนาคตต้องตายแน่แบบพวกตัวโกงกระจอกอะไรประมาณนั้นแต่พอหน้าตาซาเอะมันดูหล่อมากยิ่งขึ้นเนี่ยก็กลายเป็นว่าเออมันก็ยังดูมีโง่เฮงตัวร้ายแหละแต่มันเป็นโง่เฮงของตัวร้ายที่ดูมีระดับคลาสขึ้นมามากยิ่งขึ้นนั่นเองครับทีนี้เรามาพูดถึงอีเวนต์ต่างๆที่ตัวซาเอะเคยเข้าไปมีส่วนร่วมกันบ้างดีกว่าครับเริ่มจากอีเวนท์ที่หนึ่งเลยนะครับนั่นคืออิโตชิซาเอะตั้งแต่เด็กแล้วนะครับที่ตัวซาเอะเนี่ยชอบเล่นฟุตบอลแถมครอบครัวก็ยังสนับสนุนความชอบนี้ของซาเอะด้วยครับซาเอะเนี่ยจัดว่าเป็นนักเตะที่มีพรสวรรค์มากๆครับเพราะว่าเขามีความสามารถเหนือกว่าเพื่อนร่วมทีมรวมไปถึงศัตรูคนอื่นๆจนสามารถคว้าถ้วยรางวัลมาได้มากมายเต็มไปหมดเลยครับและด้วยความโดดเด่นนี้ของตัวซาเอะเองก็ทำให้ทั่วทั้งโลกอ่ะจับตามองเขากันเป็นว่าเล่นเลยครับก็คืออยากจะดึงตัวซาเอะไปอ่ะอยากจะรู้ว่านักเตะคนนี้เนี่ยเขาสามารถไปได้ไกลมากขนาดไหนแต่ว่าตัวซาเอะก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนะครับเพราะความฝันเดียวของเขาตั้งแต่ในวัยแปดขวบก็คือการได้เป็นศูนย์หน้าเบอร์หนึ่งของโลกครับตัวซาเอะนั้นจะสนิทกับน้องชายของเขามากๆซึ่งน้องชายของเขาก็คือรินนั่นเองครับจนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งอ่ะตอนที่ตัวซาเอะกำลังทำการแข่งขันอยู่อ่ะเขาอ่ะทำการส่งบอลไปให้เพื่อนเว้ยแต่ว่าเพื่อนอ่ะไม่สามารถรับลูกของเขาได้สักคนเลยและในวันนั้นอ่ะน้องรินอ่ะก็ไปดูด้วยครับรินที่เห็นลูกบอลของพี่ชายเนี่ยกระเด็นลอยมานะก็เหมือนอยากไปเล่นอ่ะก็เลยวิ่งออกจากข้างสนามนะครับไปกระโดดเตะจนเข้าประตูฝั่งตรงข้ามไปเล่นทำเอาเพื่อนๆของซาเอะหัวร้อนกันยกใหญ่เลยครับแต่ตัวซาเอะนั้นกลับมองต่างจากเพื่อนๆของเขาซาเอะเนี่ยได้เดินเข้าไปหารินแล้วบอกว่ารินน้องเนี่ยสุดยอดมากเลยนะมาเล่นฟุตบอลกับพี่เถอะนายเนี่ยจะต้องเป็นสุดยอดต่อจากพี่ได้แน่ๆและนั่นก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยร่วมเล่นบอลมาด้วยกันครับโดยในระหว่างการเล่นบอลนะครับซาเอะเนี่ยก็มักจะคิดแท็กติกใหม่ๆอยู่ตลอดรวมไปถึงอยากให้รินเนี่ยสร้างลูกเตะแบบใหม่ๆเหมือนกันครับถ้าลูกเตะไหนที่มันเตะเข้าประตูได้แต่มันดูง่ายเกินไปไม่มีการเล่นท่าอะไรเลยเนี่ยซาเอะก็จะมีการบ่นกับรินเสมอว่ารินลูกเตะแบบนั้นเนี่ยพี่ว่าง่ายไปนะเพราะงั้นเราลองปรับลูกเตะกันใหม่ดูหน่อยไหม หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปเรื่อยจนตัวซาเอะอายุได้ สิบสาม ปีครับเขาก็ถูกทางสโมสรเรอันจากประเทศสเปนเรียกตัวให้ไปเล่นทีมเยาวชนให้หน่อยซึ่งตัวซาเอะเนี่ยก็ยอมตัดสินใจที่จะไปนะครับโดยเขาได้บอกกับรินไว้ว่าพี่เนี่ยแค่นำหน้าไปก่อนนะน้องอ่ะถ้ามีเวลาหรือมีโอกาสก็ต้องตามพี่มาให้ได้ล่ะซึ่งในสนามบินวันนั้นนะครับก่อนที่จะเดินทางไปที่สเปนตัวซาเอะได้ไปทั้งรอยยิ้มพร้อมกับมั่นใจว่าเขาจะต้องกลายเป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งของโลกแน่ๆครับแล้วก็ตรงนี้ข้อมูลเพิ่มเติมให้นิดหน่อยนะครับคือในคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีคนคอมเมนต์ไว้ว่าอยากให้ผมเรียกสโมสรที่ตัวซาเอะไปอ่ะจากเรอันเป็นเรอัลมาดริดได้ไหมเพราะว่ามันน่าจะเป็นสโมสรตัวเดียวกันกับในโลกของความเป็นจริงเราใช่ไหมคำตอบคือใช่ครับมันคือสโมสรเดียวกันแต่ด้วยเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับทำให้ตัวอาจารย์ผู้แต่งเนี่ยไม่สามารถใช้ชื่อเรอัลมาดริดได้ก็จะใช้เป็นชื่อสโมสรเรอันแทนเพราะงั้นผมก็ขออิงตามตัวต้นฉบับเรียกว่าสโมสรเรอันไปเลยก็แล้วกันนะครับซึ่งหลังจากที่ตัวซาเอะได้เดินทางไปถึงสโมสรเรอันเราก็ไม่รู้ครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างภายในสี่ปีนั้นแต่เป็นว่าหลังจากที่ตัวซาเอะกลับมาอีกครั้งนึงเนี่ยแววตาของเขาก็ได้เปลี่ยนไปครับในตอนนั้นตัวซาเอะได้ไปหาลินที่กำลังฝึกซ้อมอยู่คนเดียวครับโดยซาเอะได้บอกกับรินว่าตอนนี้เนี่ยพี่เปลี่ยนความฝันใหม่แล้วนะความฝันของพี่จากกองหน้าเบอร์หนึ่งของโลกเนี่ยมันคงเป็นไปไม่ได้แล้วเพราะบนโลกเนี้ยมันมีคนที่แข็งแกร่งกว่าพี่เต็มไปหมดเลยพี่จะย้ายมาเล่นเป็นกองกลางอันดับหนึ่งของโลกแทนก็แล้วกันแต่ตัวลินเนี่ยก็ได้บ่นไปครับว่านี่มันไม่ใช่พี่ชายที่ผมรู้จักเลยนะพี่ชายของผมเนี่ยต้องเป็นศูนย์หน้าเบอร์หนึ่งของโลกสิจะมาเป็นกองกลางแบบนี้ได้ไงซาเอะก็เลยยื่นคำขาดกับลินว่ารินกูจะเป็นกองกลางมึงก็ไปเป็นกองหน้าไงแต่รินเนี่ยก็ไม่ยอมครับซาเอะก็เลยบอกว่าเอางี้แล้วกันมาดวลกันหน่อยถ้าสมมติน้องชนะพี่จะมีความฝันร่วมกันกับน้องอีกครั้งหนึ่งพี่จะกลับไปเล่นเป็นกองหน้าแต่ว่าถ้าเกิดเองแพ้นะรินความฝันของเราจะจบลงแต่เพียงแค่นี้และจากการดวลกันนะครับตัวซาเอะที่มีฝีมือเหนือชั้นมากๆเนี่ยก็ทำให้เขาชนะรินไปได้ครับตัวรินเนี่ยที่ได้แต่บ่นงองแงใช่ไหมซาเอะก็เดินไปด่าว่านี่รินคิดว่าพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นพี่จะปลอบเองเหรอไอ้ควายเลิกร้องไห้ได้แล้วมึงจะไปตายไหนก็ไปเลยไปเพราะว่าตัวมึงที่ไม่สามารถเล่นฟุตบอลดีๆได้เนี่ยก็เป็นแค่ขยะไร้ค่าเท่านั้นแหละคือซาเอะมันด่าแบบเจ็บจี๊ดอย่างนี้จริงๆนะครับเล่นทำเอาลินเนี่ยเกือบเลิกเล่นฟุตบอลไปเลยด้วยซ้ำนะฮะหลังจากนั้นตัวซาเอะเนี่ยก็บินกลับไปที่สเปนอีกครั้งนะครับแล้วก็เหมือนได้รับเลือกเป็นตัวจริงในรุ่นเยาวชนของสโมสรเรอันนะครับก่อนที่ตัวซาเอะเนี่ยจะเดินทางกลับมาที่ญี่ปุ่นอีกครั้งหนึ่งซึ่งก็ตรงช่วงกับโปรเจกต์บูล็อกพอดีครับแต่ว่าเหตุผลที่มาเนี่ยเพราะว่าตัวซาเอะจะมาต่อพาสปอร์ตเพิ่มเฉยๆนะแล้วก็ตัวซาเอะครับจากข้อสัญญาจากทางสโมสรเรอันอ่ะดูเหมือนว่าตัวซาเอะจะแข่งให้ได้กับแค่ทีมรุ่นเยาวชนเท่านั้นตัวเขาไม่สามารถไปแข่งกับทีมรุ่นใหญ่ได้ครับทางสื่อญี่ปุ่นเนี่ยก็เลยมีการทาบทามครับว่าตัวซาเอะจะกลับมาเล่นให้กับทางประเทศไหมซาเอะก็เลยบอกว่าถ้ากลับมาเล่นให้กับประเทศอ่ะสู้กูเป็นคนว่างงานหรือไปเล่นให้กับทีมมหาลัยตามต่างประเทศกูยังรู้สึกภูมิใจมากกว่าเลยอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งในระหว่างที่ตัวซาเอะกำลังออกจากห้องสัมภาษณ์ไปเนี่ยมันก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่อันลิกำลังประกาศโปรเจกต์ใหม่ก็คือโปรเจกต์บูล็อกที่จะคัดเลือกนักเรียนมัธยมปลายทั้งสามร้อยคนนะครับมาสร้างกองหน้าที่แข็งแกร่งที่สุดเพียงคนเดียวตัวซาเอะที่ยินโปรเจกต์นี้เนี่ยก็ถึงขั้นยอมเลื่อนการต่อพาสปอร์ตและตารางงานทุกอย่างของเขาเลยครับเพราะเขาอยากจะรู้ครับว่าประเทศญี่ปุ่นนั้นจะสร้างกองหน้าที่แข็งแกร่งที่สุดขึ้นมายังไงอีเวนต์ถัดมาบูล็อกปะทะทีมชาติญี่ปุ่น หลังจากที่ตัวซาเอะบทหายไปยาวๆเลยนะครับตัวเขาเนี่ยก็ได้รับทาบทามจากทางสโมสรของประเทศญี่ปุ่นครับให้มาเล่นให้กับทีมชาติญี่ปุ่นเพราะว่าในช่วงเวลานั้นนะเหมือนทางผู้ใหญ่เองก็ไม่อยากเก็บโปรเจกต์ Blue Lock ไว้แล้วครับรู้สึกว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ไร้ประโยชน์ไม่สามารถสร้างรายได้ได้ก็เลยอยากให้ซาเอะมาทำการโค่นล้มโปรเจกต์นี้นะครับคือโปรเจกต์นี้มันมีจุดประสงค์สองอย่างจุดประสงค์ที่หนึ่งนะครับสำหรับไอ้พวกผู้ใหญ่เลวๆนะก็คืออยากโค่นโปรเจกต์ Blue Lock ทิ้งแต่ว่าถ้าพวก Blue Lock ชนะเนี่ยก็ได้รับตำแหน่งตัวจริงของทีมชาติญี่ปุ่นไปเลยกับข้อที่สองครับต้องการหากำไรเพราะว่าตัวซาเอะเนี่ยอย่างที่เคยเกริ่นไปตอนต้นคลิปนะครับในตัวเนื้อเรื่องเขาให้คำพูดไว้แบบนี้จริงๆว่าซาเอะเนี่ยนับว่าเป็นสมบัติของชาติญี่ปุ่นเพราะเป็นนักเตะที่มีทั้งพรสวรรค์และความสามารถที่เต็มเปี่ยมมากๆใครๆก็อยากดูซาเอะเตะครับพวกเขาก็เลยมั่นใจว่าถ้าเอาซาเอะมาเนี่ยจะต้องขายตั๋วได้เกลี้ยงแน่ๆรวมไปถึงยังมีพวกของกุ๊บกิ๊บอะไรมากมายเต็มไปหมดเลยมันก็สามารถสร้างเม็ดเงินให้กับพวกผู้ใหญ่ได้นั่นเองครับนี่คือจุดประสงค์หลักที่ทำให้เกิดการแข่งขันนัดนี้ขึ้นมานะครับแต่ตัวซาเอะเนี่ยก็ได้มีการยื่นข้อเสนอไปว่าเขาเองก็ต้องการกองหน้าสักคนหนึ่งจาก Blue Lock เหมือนกันซึ่งคนที่ซาเอะเลือกก็คือชิโดนั่นเองครับและเมื่อถึงวันแข่งขันจริงนะครับตัวซาเอะเนี่ยสามารถโชว์ฝีมือของตัวเองได้อย่างแพรวพราวมากๆเลยนะชนิดที่ว่าลูกเตะประตูแรกของตัวซาเอะครับเขาสามารถทำแต้มได้มากกว่าสามครั้งขึ้นไปแต่เขาเลือกที่จะไม่ทำนะแต่จะส่งบอลลูกนี้เนี่ยให้กับพวกกองหน้าของทีมชาติญี่ปุ่นแทนแต่สุดท้ายพวกมันก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยซาเอะก็เลยต้องลงมือเองครับส่งผลให้ทางทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยคะแนนนำฝั่ง Blue Lock มาก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับก่อนที่ในภายหลังทาง Blue Lock เนี่ยจะตีตื้นขึ้นมาเป็นสองต่อหนึ่งนะหลังจากจบครึ่งแรกไปแล้วครับตัวซาเอะรู้สึกว่าทางฝั่งทีมชาติญี่ปุ่นอ่ะแม่งเล่นไม่ได้เรื่องเลยว่ะไม่อยากเล่นกับพวกแม่งแล้วคล้ายๆกับวลีประจำตัวของพี่แกที่บอกว่ากองหน้าที่รับลูกของกูไม่ได้แม่งก็คือขยะอะไรประมาณนั้นนะครับซาเอะก็เลยไปทำการอาบน้ำและจะเตรียมตัวที่จะออกจากการแข่งขันครับก็คือกูไม่เล่นแล้วแต่ว่าในตอนนั้นเนี่ยตัวไอคุที่เป็นกัปตันทีมของทางทีมชาติญี่ปุ่นก็ได้บอกกับซาเอะว่าเอางั้นก็ได้ทำตามที่มึงอยากทำเลยอยากเอาชิโดลงใช่ไหมเอาชิโดลงไปเลยและหลังจากที่เอาชิโดลงมานะครับก็ทำให้สกอร์ของทางฝั่งทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยขึ้นมานำเป็นสามประตูต่อสองครับก็คือยิงได้ทีเดียวสองลูกรวดเลยนะและแถมตัวชิโดเองเนี่ยก็ยังสร้างปรากฏการณ์แปลกๆหลายครั้งทำให้ตัวซาเอะเนี่ยค่อนข้างปลาบปลื้มในตัวชิโดมากครับแต่กลับกันไอชิโดเนี่ยคือหลงไหลคลั่งไคล้อยากจะอยู่ห้องเดียวกันกับซาเอะไปแล้วนะครับซึ่งการแข่งขันของตัวซาเอะเนี่ยผมคงไม่ได้เล่ารายละเอียดเยอะมากนะครับเพราะเดี๋ยวมันจะมีตัวละครตัวอื่นที่คอยมาประกบเชื่อมเนื้อหาต่างๆให้มันดูสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นแต่เป็นว่าฉากหนึ่งที่ผมชอบซาเอะมากๆเลยในอีเวนต์นี้คือตอนที่เขาอ่ะไปคุยกับโค้ชครับเขาถามโค้ชว่าโค้ชโค้ชมีวิธีการแก้เกมยังไงบ้างจะทำยังไงดีโค้ชก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวเราก็ต้องวางแผนตั้งรับนะแล้วก็บุกกลับซาเอะก็เลยหันไปสวนว่าแผนโง่ๆของมึงเนี่ยขนาดหมาจรจัดแม่งยังรู้เลยแม่งยังวางแผนแบบนี้ได้เลยเวเลยโค้ชก็เลยบอกว่านี่กูเป็นโค้ชนะซาเอะก็เลยบอกว่ากูไม่สนใจแต่ถ้ามึงเป็นโค้ชเนี่ยมึงน่าจะต้องรู้ว่าตอนเนี้ยทุกคนที่อยู่ในสนามอ่ะของฝั่งฝั่งทีมชาติญี่ปุ่นอ่ะทุกคนแม่งกำลังเร่าร้อนมีไฟในการเตะกันอยู่เพราะงั้นอย่ามาดับไฟของพวกกู ห้ามเปลี่ยนตัวสำรองลงมาเด็ดขาด ยกเว้นมีแต่คนบาดเจ็บมึงเข้าใจใช่ไหมไอ้โค้ชคือตอนนี้เหมือนซาเอะกูกลายเป็นโค้ชเองไปซะอย่างนั้นนะครับซึ่งฉากเนี้ยผมชอบซาเอะมากเลยนะเว้ยถ้าถามว่าชอบยังไงใช่ไหมครับคือถึงแม้ตัวซาเอะมันดูเหมือนจะมีนิสัยขี้เหยียดคือมันพูดเหยียดเพื่อนๆในทีมมาตลอดนั่นแหละแต่เราก็จะเห็นว่าซาเอะก็อ่านสถานการณ์เป็นเหมือนกันถ้ารู้ว่าคนในทีมอ่ะมันกำลังเล่นมันกำลังได้ feel กำลังมาอย่ามาดับ feel นะนะคือตรงนี้ผมชอบซาเอะมากกับอีกฉากหนึ่งนะครับตอนที่ตัวซาเอะได้ทำการจ่ายบอลหรือส่งลูกขึ้นไปในแดนหน้านะครับทางฝั่งของบลูล็อกก็เตรียมตัวไปบล็อกชิโดกันหมดเลยเว้ยแต่ปรากฏว่าตัวซาเอะไม่ได้ส่งบอลให้ชิโดโดยซาเอะได้พูดประโยคนึงขึ้นมาว่าตัวเขาให้ความเป็นธรรมเสมอถ้าในตอนนั้นกองหน้าคนไหนที่ดูมี feel กำลังมาไฟกำลังแรงเขาก็จะเลือกส่งให้คนนั้นต่อให้ตัวชิโดมันเหมือนจะทำประตูให้กับทีมมาได้อะแต่ถ้าคนอื่นเขาอยากเล่นอะตัวซาเอะเองก็พร้อมเหมือนกันนะแต่ตอนนั้น feel ของไอ้คนคนนั้นมันต้องมาด้วยไม่ใช่เป็น feel หมดใจนะเพราะงั้นจากตรงเนี้ยมันก็ทำให้เราเห็นครับว่าตัวซาเอะไม่ได้ตัดสินเพื่อนร่วมทีมจากรูปลักษณ์ภายนอกแต่ตัดสินจากฝีมือเว้ยก็คือถ้ามึงมีความสามารถอ่ะกูก็พร้อมที่จะ support มึงนะอะไรประมาณนั้นครับซึ่งหลังจากจบการแข่งขันในนัดนั้นไปนะครับก็ดูเหมือนว่าตัวซาเอะเนี่ยจะแอบถูกใจตัวอิซางิอยู่ลึกๆครับแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าในอนาคตตัวซาเอะจะได้มาโลดแล่นในช่วงอีเวนต์ไหนอีกแต่จากความรู้สึกส่วนตัวของผมนะครับผมคิดว่าอีเวนต์บอลโลกอ่ะตัวซาเอะน่าจะมีบทบาทอย่างแน่นอนครับทีนี้เรามาพูดถึงพลังและความสามารถของตัวซาเอะกันบ้างดีกว่าตัวซาเอะนั้นมีความสามารถในการครองบอลจ่ายบอลและสามารถทำประตูคือตัวซาเอะสามารถเล่นเป็นกองหน้าหรือหน้าเป้าต่ำ ซี เอฟ ได้หรือจะเล่นเป็นกองกลางที่เป็นสายรุกก็สามารถเล่นได้เหมือนกันนะครับแต่ผมคิดว่าตำแหน่งที่น่าจะเหมาะกับซาเอะมากที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นกองกลางนะผมไม่รู้ว่าหลายๆคนคิดเหมือนผมหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าตัวซาเอะเนี่ยมีคุณสมบัติในการเป็น playmaker มากๆเพราะว่าเขาเป็นตัวละครที่ค่อนข้างครบเครื่องในคนคนเดียวเลยครับส่วนเรื่องทักษะพิเศษของซาเอะถ้าถามว่ามีไหมก็ไม่สามารถ confirm ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถึงอย่างนั้นมันก็มีการพูดไว้จากตัวละครตัวหนึ่งก็คือตัวอิซางิพระเอกของเรื่องนั่นเองครับเขาได้บอกว่าไม่แน่บางทีอิโตชิซาเอะหรือพี่ชายของรินเนี่ยน่าจะมีความสามารถของ meta vision อยู่ครับก็คือมุมมองพระเจ้าที่สามารถอ่านเกมได้อย่างเฉียบขาดถ้าถามส่วนตัวผมคิดว่ามีไหมผมคิดว่าซาเอะมีเว้ยแต่ผมยังไม่กล้า confirm ไงเพราะมันยังไม่ได้เฉลยออกมาขนาดนั้นนะครับคือแค่ตัวอิซางิมันพูดขึ้นมาเฉยๆแค่นั้นเองครับและนี่ก็คือประวัติการเดินทางทั้งหมดของอิโตชิซาเอะผู้เล่นที่เคยมีความฝันอยากเป็นกองหน้าที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกสู่การกลายเป็นกองกลางที่แข็งแกร่งเป็นอันดับต้นๆภายในเรื่องแทนครับเป็นไงบ้างครับผมหลังจากได้รับชมประวัติของซาเอะไปแล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับตัวละครตัวนี้กันบ้างก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้ด้านใต้คลิปนี้เลยนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยไว้เจอกันอีกทีในคลิปหน้าสกิจกันนะครับผมบ๊ายบายแล้วเจอกันจ้าจ้านี่